สวัสดีครับ ช่องธงพาเที่ยว วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดแพร่เนาะ นี่เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับ อันนี้คือระหว่างทางนะครับ บ้านเวียงนะ เก็บภาพเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมนะ จริงๆ เราจะต้องขึ้นไปทางนู้นนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปนะครับ เราก็จะรีบกลับกทม.แล้วนะ ทีนี้เราก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะ เพราะเมื่อคืนเราไปทานข้าวกันที่นู่นนะ อันนี้ก็คือพระธาตุปูแจนะครับนะ อันนี้คือพระธาตุปูแจนะครับนะ กินกันนะครับ พระธาตุปูแจนะ นี่ครับ พระธาตุปูแจนะ นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ นะ ให้ดูกันนะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะ กทม.แล้วนะ ก็มาดูภาพดูบรรยากาศนะ ของบ้านที่จังหวัดแพร่ของบ้านเราเองนะครับ นี่เราก็จะเดินทางกลับกทม.แล้วนะ ก็มาสูดอากาศมาดูวิวนะ วิวดูภูเขานะครับนะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ที่เขาทำไร่ข้าวโพดกันนะครับนะ นั่นนะครับ ทำไร่ข้าวโพดกันนะ ไร่ข้าวโพดเนาะ เขียวกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ มันเขียวกันหมดแล้ว ไร่ข้าวโพด นี่ครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะ ข้างล่างก็เป็นที่นา เป็นที่นา ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากเห็นภูเขา อยากเห็นต้นข้าวเนาะ นาข้าวนะ นี่ก็เป็นที่จังหวัดแพร่นะ ธงพาเที่ยววันนี้เราก็จะกลับแล้ว เที่ยวก็จะกลับแล้วนะวันนี้นะครับ นี่จะกลับแล้ว กลับกรุงเทพฯ แล้ว นี่ก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับนะ ก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆ นะ กดติดตามช่องธงพาเที่ยวนะครับ มีธงพาเที่ยวให้ครบ 500 คนนะ ให้ครบ 500 คน กับของช่องธงพาเที่ยวนะ เรา มีคลิปใหม่ๆ คลิปอะไรดีๆนะที่สวยๆนะสถานที่สวยๆเราก็จะ เก็บภาพเก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะช่อง ธงพาเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ธงพาเที่ยวก็ขอตัวเดินทาง ไปกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ วันนี้ธงพาเที่ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ